สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่
กว๊านพะเยาค่ะ สำหรับสกู๊ปพิเศษของเราวันนี้ก็คือ
วัดติโลกอารามณกว๊านพะเยาค่ะ
วัดติโลกอารามอยู่ในกว๊านพะเยาซึ่งเป็นที่อัศจรรย์มาก
และกว๊านพะเยาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ
ก่อนอื่นเราต้องไปกราบสักการะพ่อขุนงำเมืองกันก่อน ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ของชาวจังหวัดพะเยาด้วยค่ะ
เราอยู่ที่
อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง
ซึ่งเป็นที่บวงสรวงของชาวพะเยา
ลานพ่อขุนงำเมืองแห่งนี้มักจะจัดงานขึ้นบ่อยๆค่ะ เราจะรอช้าทำไมไปกับพ่อขุนกัน
ไป ตอนนี้พวกเราอยู่ที่
ท่าเรือกว๊านพะเยา พวกเรากำลังจะข้ามเรือกัน แต่ก่อนที่เราจะข้ามเรือพวกเราต้องซื้อบัตรในราคาเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาท เป็นราคาที่คุ้มค่าและก็ถูกสุดๆเลยค่ะ
เร็วๆพวกเราลงเรือกัน
ร้อนเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
จากการที่ได้ไปสอบถามชาวบ้านบริเวณริมกว๊านพะเยา คุณลุงบุญเกิดได้เล่าเกี่ยวกับวัดกลางน้ำแห่งนี้ว่า สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าติโลกราช ครองเมืองเชียงใหม่ เมื่อพุทธศักราช สองพันสิบเก้า และเหตุที่วัดนี้จมอยู่กลางน้ำก็เพราะว่าสมัยก่อนมีการทำสงครามเกิดขึ้น ทำให้บริเวณแห่งนี้กลายเป็นวัดร้างไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ต่อมาเมื่อมีน้ำไหลลงจากเทือกเขาลงมาเป็นลำห้วย ลำธาร แม่น้ำ และกลายเป็นหนองน้ำ วัดจึงจมอยู่ใต้กว๊านพะเยา เมื่อกรมประมงมีการกั้นน้ำ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ ทำให้บริเวณที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่กลางกว๊านพะเยา เมื่อ ห้าร้อย กว่าปีต่อมา สถานที่แห่งนี้ได้ถูกค้นพบศิลาจารึก และโบราณวัตถุสำคัญหลายอย่าง ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีวัดจมกลางน้ำสำหรับรายละเอียดท่านที่สนใจสามารถมาเที่ยวชม และศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวัดติโลกอารามแห่งนี้ได้ที่กว๊านพะเยาค่ะ
นี้เราก็ได้ท่องเที่ยวและได้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับกว๊านพะเยานะคะ
ซึ่งทำให้เราได้รู้ประวัติความเป็นมาของวัดกลางน้ำด้วยนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้พวกเราก็ยังสนุกมากๆอีกด้วย
แถมค่าเดินทางก็ถูกมากๆด้วยนะคะ
การเดินทางประมาณหนึ่งกิโลครึ่งค่ะ ให้ใช้เวลา สี่สิบนาทีทั้งไปทั้งกลับค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ณแห่งนี้ค่ะ
ที่เอื้ออำนวยในการทำงานของพวกเรานะคะ
ค่ะ และก็ขอขอบคุณวิทยาวิทยากรของเราและคุณลุงที่พายเรือมาส่งของพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วทุกคนที่ยังไม่ได้มาชมความงดงามของกว๊านพะเยานี้นะคะ
เราขอเชิญชวนมากันเยอะๆนะคะ
ไทยช่วยไทยช่วยไทยเงินไม่ไหลออกนอกประเทศค่ะ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอพูดว่า
สวัสดีค่ะ